กราบสวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องรีวิวพระ Channel อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมได้ รุ่น รวย ล้านล้านนะครับผมรวยล้านล้านนะครับผมเป็นของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมอีกเช่นเคยนะครับผม อันนี้เป็นพระผงนะครับผมเป็นพระผง มาดูกันนะครับว่าผมจะได้ผง แบบไหน เดี๋ยวเปิดเลยนะครับผม ได้ผงขาวนะครับ ได้ผงขาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน เขาเรียกอะไรอะว่านนะครับผมเหมือน ว่านนะครับเต็ม เขาน่าจะเอาว่านมาผสมกันนะครับแล้วก็ผสมใส่ผง ที่จะหล่อ องค์หลวงพ่อขึ้นมานะ เป็นนั่งพานนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาต เอาขึ้นมาสักหนึ่งองค์แล้วกันฮะเดี๋ยวเอาให้ชมนี้กันฮะ นี่ครับ สององค์นี้เหมือนกันเลยนะ เดี๋ยวเอาองค์แรกดีกว่าฮะ ขออนุญาตเอาขึ้นมานะครับผม ปั๊บอย่างนี้เลย นี่นะครับ ขนาดเป็นพระผงนะครับยังคมขนาดนี้นะครับผม ถ้าเป็นเหรียญจริงนะครับผมบอกเลยนะฮะ โคตรคมเลยนะครับผมเหรียญ พระผงรุ่นนี้นะครับเล่นกันอยู่หลักสิบนะครับผมตอนนี้เล่นอยู่หลักสิบนะครับ ตอนนี้ผมได้มาหลักสิบนะครับแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ขึ้นไปถึงหลักร้อยหรือยังฮะ เป็นรวยล้านล้านนะครับผม ข้างๆก็จะตอกหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นถุงเงินถุงทองนะครับตรงนี้นี่ก็เป็นไก่นะครับสองข้าง ฝั่งซ้ายของขวานะครับเอ้ยฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับผมขออภัยด้วยนะครับผม นี่นะฮะด้านข้าง พระผง ขนาดผงยังคมขนาดนี้ครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นเหรียญแบบพวกเนื้อเงินเนื้อ ทองแดงเนื้อ อัปปาก้า เนื้อนวะจะคมขนาดไหนครับจะสวยขนาดไหนฮะ นั่งพานะเป็นพระผง ดูครับเป็นรอยเหมือน อะไรนะว่านนะฮะว่านที่มาผสมกันก็จะเป็นจุดๆๆๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะส่องพระให้ดูนะท่านผู้ชม ว่าจะคมกิ๊บเหมือนมีดหรือเปล่า นี่นะครับ แป๊บหนึ่งนะ ขอจับให้ถนัดถนัดนะ นี่ครับ ดูหน้าหลวงพ่อสิครับท่านผู้ชม คมเกินคมยิ่งกว่ามีดอีกครับ เก็บได้เก็บเลยฮะตอนนี้ยังหลักสิบอยู่นะนี่ครับไก่นะครับยืนบนถุงเงินถุงทองนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมด้านล่างก็จะเป็นรวยล้านล้านนะครับผม ชมด้านหลังกันครับผม ยันนี่ตอกแบบ ไม่ได้ตอกนะฮะหล่อ ถ้าจะหล่อนะครับ ถ้า พูดประการ ผิดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม นี่นะฮะดูครับ วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ 2563 นะครับรุ่นนี้ ตอนนี้ก็ยังน่าจะหลักสิบอยู่นะฮะแต่ไม่รู้ว่า จะขึ้นไปหลักร้อยหรือยังนะฮะผม นี่นะครับ ผมได้มาสักพักหนึ่งนะฮะผม นี่ฮะ มี ลุ้นตะกรุดด้วยนะครับผมมีลุ้นตะกรุดด้านหลังนะตะกรุดด้านหลังนะแต่ผมไม่ได้ตะกรุดนะครับผม เดี๋ยวมาดูอีกองค์หนึ่งว่า จะมีตะกรุดหรือเปล่าเผื่อฟุกมีตะกรุดขึ้นมายังแจ่มเลยนะท่านผู้ชม ยังแจ่มเลยนะถ้ามีตะกรุดขึ้นมา มีไหม โอ้โหไม่มีนะครับเหมือนกันนะครับ เหรียญเหมือนกันนะครับผม เก็บได้เก็บเลยนะพระผง เก็บนานๆนะครับมีราคานะครับผม เก็บนานๆเก็บต่อๆเก็บเรื่อยๆเก็บหลายๆ10 ปี20 ปีมีราคา ขึ้นไปเรื่อยนะครับผม ตอนนี้ยังหลักสิบอยู่นะต่อไปอาจจะหลักแสนหลักหมื่นหลัก ล้านก็เป็นไปได้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบ คลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลากันไปก่อนสวัสดีครับผม